Hello everybody กินข้าวนะครับกินข้าว กินข้าวครับ
มีอะไรมั่งบอกเขา
กินข้าวนะครับวันนี้ มีข้าวผัดนะครับ อันนี้ผักนี่ครับเออ นี่นะครับอืมกวางตุ้ง นะครับ วันนี้ นะครับโอเค ได้กินได้อร่อยนะครับอันนี้น้ำพริกนะครับน้ำพริกกะเหรี่ยง เอาล่ะครับ ใครที่กินข้าวไม่อร่อยมาดูนี่นะครับอร่อยแน่นอนจริงๆนะครับอืม อืม อือหือสุดยอดจริงๆ ใครผมไม่อร่อยมาดูได้นะครับ อร่อยจริงจัง อันนี้ผักชื่ออะไรนะ นี่ผักชื่ออะไรนะ
เขาเรียกเพกา
นะ
เพกา
ผักเทกานะครับ ภาษาไทยเรียกไม่ค่อยชัดไม่ค่อยถูกนะ
เรียกไม่เหมือนกัน
อ่าเรียกไม่เหมือนกัน
คนอีสานเรียกลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้า
โอ้
ลอโท สายปาน กลับมา สายปาน สายปานประจำรับช่องให้หน่อย เรียกเบาๆไม่ได้ยินใช่ไหม
อร่อยนะครับ กินข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆสุขภาพแข็งแรง แต่ก็ต้องเลือกผักที่ ผักอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้นะแต่ใช้มันก็ใช้ได้แต่ว่าต้องล้างให้สะอาดหน่อยนะครับ อือหือ อร่อยอย่าบอกใครนะครับ
เอามาชิมที่หลังของได้เลย หลังร้านเก็บอะ จี เอฟมีไก่
ถ้าอยากอร่อยมาที่ร้านเคบับนะครับ ได้เลย อร่อยแน่นอน
ทำเองกับมือบอกเลย
อ่า
ทำเองกับมือ ทำก็อร่อย ไม่ได้ไม่ได้อร่อยแต่น้ำพริกนะคนทำก็อร่อย
ผมทำน้ำพริกนะทำเองนะอันนี้ทำเองไปหมดเลยนะครับ อืม
ไรจะ
อร่อยแน่นอนจริงๆ แต่ไม่อร่อยแต่ปากไม่อร่อย มาดูนี่เลยนะครับมาดูคลิปนี้ อร่อยแน่นอน น้ำลายไหลยืด บางคนบอกว่า กินข้าวกับมือ ไม่เป็นไรนะครับกินกับช้อนก็ได้ช้อนก็อร่อยแต่ว่าเราถนัดมือมากกว่า คือมันไม่ใช่ว่า ประเทศเดียวกินที่ กินอะไรนะกินกับมือนะอินเดียก็กินกับมือแล้วก็บรูไนแล้วก็มาเลเซียเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็พัฒนาเขาก็กินกับช้อนก็ได้กินกับมือก็ได้ได้สองอย่าง อร่อยแน่นอนจริงๆ อืมอืมโอเค เรียบร้อยนะครับ เกลี้ยงไม่เหลือ